สวัสดีครับ อยู่กับผม Wafer Crypto นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำความรู้จักกับกระดานเทรด cryptocurrency MEXC นะครับ ซึ่งเป็นกระดานเทรดคริปโตระดับโลกเลยนะครับ ตอนนี้นะทาง MEXC เนี่ยก็ได้มีการจัดแคมเปญร่วมกับทางช่อง Wafer Crypto นะครับ แจกคูปองเทรด future มูลค่า 20 ดอลลาร์ฟรีๆกันทุกคนเลย และคูปองนี้นะก็สามารถใช้ Leverage ได้สูงสุดถึง 200x เลยนะครับ วิดีโอในวันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้ากระดานเทรด MEXC กันนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปก็จะมีการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับคูปองเทรด future ที่ทาง MEXC จะแจกให้กับ Community Wafer Crypto กันฟรีๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปนี้ได้เลยครับ ครับแล้วก็มาเริ่มดูกันที่ฟังก์ชันเรือธงของกระดาน MEXC เลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งกระดานที่ถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าต่างของ future นะครับ ซึ่ง future เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ย เลเวลเลทสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ถึง 200x นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะกว่า Binance อีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหเจ๋งมากเลยนะครับ แถมยังมีคู่เหรียญเราเทรดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนี่คู่เหรียญเทรดของเขานะครับ ซึ่งแบบโอ้โห แต่ละตัวนี่คือแบบเหรียญมีมทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเหรียญมีมที่ยังไม่ได้ list บนกระดานใหญ่นะครับ มีคู่ให้เทรดเนี่ยเยอะมากๆ เยอะกว่า Binance หลายเท่าเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลื่อนมาเยอะมากๆแล้วนะครับ แบบเลื่อนมานานมากแล้ว แต่แบบคู่เทรดก็ยังไม่หมดนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เลื่อนแบบไม่สุดเลยอ่ะ คือแบบมีเกือบพันสกุลเงินเลยนะ ก็ถือว่าโอ้โห แบบโคตรเจ๋งเลยนะ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยสามารถเล่นได้เลเวลเลทไม่ต่ำกว่า 100x เลยนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ การที่เรามีคู่เทรดเยอะเนี่ยเราสามารถเลือกดูกราฟเลือกดูหลาย ๆ ตัวที่มันมี volume ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดี ส่วนข้อเสียคือด้วยความที่ว่าเหรียญใน future เหล่านี้นะมันเป็นเหรียญที่แบบ volume market cap มันยังไม่ได้เยอะมากเหมือนเหรียญหลักใน Binance นะครับทำให้กราฟมันสวิงวันหนึ่งเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะก็จะเป็นข้อดีข้อเสียที่เจ้าๆกันนะครับก็สามารถมาเลือกดูกันได้นะก็จะมีในส่วนของข้อมูล order book ต่างๆนะส่วนเครื่องมือดูกราฟเนี่ยก็มีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก RSI นะครับหรือว่าตัว volume นะครับก็มีตัวให้ดูครบเลยมี indicator ให้เราได้เลือกใส่เลือกดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น moving average นะครับ EMA อะไรสามารถดูกราฟได้แบบเรียลไทม์อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำการกดซื้อขาย future ได้ภายในปุ่มเดียวด้วยนะครับก็ถือว่าแบบโคตรเจ๋งเลยนะครับระบบ future ของเขาเนี่ยครับก็จะมาดูกันได้นะในส่วนของ future เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของฟังก์ชันใช้งานต่อไปกันเลยครับ ก็มาต่อที่ในส่วนของระบบของ Copy Trade นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเทรดไม่เก่งนะครับแต่อยากลองเริ่มเทรด MEXC นะครับก็ได้มีการสร้างระบบ Copy Trade มาให้เหมือนกระดานเทรดชั้นนำเลยนะครับ ก็จะมีหลายๆ Super Trader เลยนะที่เขาเป็นเทรดเดอร์เก่งๆนะครับ ก็จะมีหลายๆคนนะครับ เปิดให้เราได้ใช้งาน Copy Trade กันนะครับ ก็หลายๆคนนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ ROI นะครับหรือว่ากำไรของเขานะเราก็สามารถดูได้นะแต่ละคนเนี่ยกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถมาตามคนที่เราถูกใจคนที่เราชอบได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเทรดไม่เก่งนะก็เราสามารถมา Copy Trade บุคคลเหล่านี้ได้นะก็จ่ายค่าธรรมเนียมประมาณ 10%ของกำไรนะถ้าขาดทุนก็ไม่ต้องจ่ายนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เจ๋งมากๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังเทรดไม่เก่งก็สามารถมา Copy เหล่าเทรดเดอร์เหล่านี้ได้ครับแถมนอกจากนี้นะครับเจ้า MEXC นะก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่แจกหนักแจกใหญ่และแจกจริงมากๆนะครับก็มีกิจกรรมแจกรถด้วยนะครับก็โอ้โห prize pool อยู่ที่ 12 ล้านดอลนะครับก็โอ้โห 500-600 ล้านบาทเลยนะครับมีกิจกรรมเยอะเยอะมากๆจริงๆนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกรถเลยนะมูลค่ารวมเนี่ยหลายร้อยล้านบาทเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมอยู่นะสำหรับเพื่อนที่เป็นสายทำ quest ก็สามารถมากดได้นะครับก็จะมีอันนี้นะเป็น Lucky Draw นะครับสามารถมารับดอลลาร์ฟรีๆได้นะครับสูงสุดเนี่ยถึง 5,000 ดอลลาร์เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาทำ quest แล้วกดเนี่ยอย่างมากๆส่วนใหญ่จะได้ประมาณ 5 ดอลลาร์กันนะครับแต่ว่า 5 ดอลลาร์ก็เยอะนะทำ quest กดสัก2ครั้งนี่ก็ได้ 10 ดอลลาร์ฟรีๆแล้วนะครับกิจกรรมฟรีเหมือนกันนะครับเราก็สามารถมาหมุน Lucky Draw หรือว่ากินกิจกรรมทำ quest ได้นะครับซึ่งกิจกรรมของเขานะก็มีอยู่ตลอดเลยนะครับเราก็สามารถมาสมัครบัญชีนะครับแล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบโทเค็น AirDrop ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายนักล่า AirDrop นะครับซึ่งก็จะมีหลายๆโปรเจกต์เลยนะครับที่มีการแจกกิจกรรม AirDrop นะครับอย่างเช่นเหรียญ ME นะครับหรือว่าด้านล่างนี้นะครับก็มีกิจกรรม AirDrop ให้เราได้มาร่วมสนุกรับโทเค็นฟรีกันถึง 11 โปรเจกต์เลยนะเราสามารถกด Join Now ได้ตลอดเลยนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆ AirDrop เนี่ยก็มีการแจกหนักแจกจริงอยู่แล้วนะครับเป็นกระดานเทรดระดับนี้นะครับสามารถนำเหรียญโทเค็นที่เรามีเนี่ยมาร่วมกิจกรรม AirDrop แบบนี้ได้ตลอดเลยนะก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับเจ้า MEXC กันได้ครับ ตอนนี้ก็มีระบบตลาดด้วยนะครับ เราสามารถมาเลือกดู volume ในรายวันได้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยคู่เหรียญไหนนะครับ ในตลาดนะตอนนี้นะมี volume ซื้อขายเท่าไหร่กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์มี volume แรงซื้อแรงขายเท่าไหร่ก็จะมีตารางเปรียบเทียบแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เราเนี่ยสามารถดูง่ายขึ้นเลยนะ มีทั้งแบบราคาเหรียญมีราคา funding มีเหรียญมีมแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่จะเป็น DeFi นะครับเหรียญมีมหรือว่าเหรียญ New List ที่ list มาใหม่เนี่ยก็มีหลาย ๆ ตัวให้เราได้เลือกดูนะครับ มีข้อมูลให้ครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องมาก ๆ นะครับทำให้การเทรดของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มีระบบ Market Data ด้วยนะครับ เราสามารถมากดดูตรงนี้ได้ก็จะมีข้อมูลต่าง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูล Funding Rate จำนวน Long Short Order มีข้อมูลต่าง ๆ ให้เรานำมาศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้เพื่อทำแผนการเทรดได้แบบวันต่อวันแบบเรียลไทม์เลยนะเขาจะให้ข้อมูลมาแบบนี้เลยนะซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมด้วยนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ future นะซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่เราเนี่ยทำการเทรด future ประจำวันนะครับทำ volume เทรดเราจะได้จำนวนดอลลาร์มาเทรดฟรีๆต่อเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะจะมีแค่กระดานนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ใหญ่นะเป็นอีเวนต์ที่แบบเกี่ยวกับการแจกรถแจกอะไรด้วยนะถือว่าโหแบบโคตรเจ๋งเลยนะฟังก์ชันของเขาเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับ ครับก็อยู่ในช่วงที่หลายๆ คนรอคอยแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงรายละเอียดกิจกรรมที่ทาง MEXC แจกคูปองเทรด future ฟรีมูลค่า 20 ดอลลาร์ และสามารถใช้Leverageได้สูงสุดถึง 200x เลยนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดการถอนรางวัลด้วยนะ ถ้าเกิดเราสามารถนำคูปองเนี่ยไปเทรดได้กำไร100ดอลพันดอลหมื่นดอลแล้วก็สามารถถอนออกไป ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ ก็รายละเอียดกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้ามาที่ลิงก์ที่ใต้ description คลิปนี้นะหลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของกิจกรรมตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องสมัครบัญชีกระดานเทรด MEXC ภายใต้ลิงก์ของช่อง Wafer Crypto นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะขั้นตอนวิธีการและก็ในส่วนของลิงก์สมัครบัญชีไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครบัญชีผ่านลิงก์ของ Wafer Crypto มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็กด sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เป็นการล็อกอินเข้าร่วมกิจกรรมนะ ซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องสมัครบัญชีผ่านลิงก์ของ Wafer Crypto ส่วนขั้นตอนที่2นะเพื่อนๆเพียงแค่ฝากเงิน 100 USDT นะครับเข้าไปในกระดานเทรด MEXC นะครับทาง MEXC นะครับก็จะทำการแจกตั๋วคูปองเทรดมูลค่า 20 ดอลลาร์ฟรีๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการถอนเงิน 100 ดอลลาร์นี้ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้คูปองที่ได้มาฟรีเนี่ยไปเทรดคริปโตต่างๆ ได้ต่อเลยนะครับ โดยใช้Leverageได้สูงสุดถึง 200x เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยก็มีไม่เยอะนะครับ รายละเอียดมีนิดเดียวนะครับ ฝากเงิน 100 ดอลนะครับ ก็รับคูปองเทรดไปเลย 20 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ใช้เลเวลเรทได้เต็มที่นะ ก็หลังจากที่แบบได้คูปองมาแล้วก็สามารถโยกเงินออกได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำกันได้ทุกคนอยู่แล้วแหละ อีกอย่างเลยก็คือเขาเนี่ยสามารถเทรดทำกำไรได้แบบเรื่อยๆเลยนะ ไม่มีล็อก limit การถอนนะ เราจะเอาคูปองนี้ไปทำกำไรเท่าไหร่ก็ได้นะ ก็กิจกรรมของทาง MEXC เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปในกิจกรรมอื่นๆให้อีกนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมแรกนะที่เขาได้มา collab กับทางช่องของเรานะก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถทักมาถามใน community Telegram ของผมได้นะก็เป็น community เทรดคริปโต 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งมีคนไทยรวมในนั้นกว่า 3,000 คนเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาหาความรู้หาประสบการณ์เทรดกันได้ใน community Telegram ของเราครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ